ไอรา Channel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีจะพาทุกคนไปดูว่า ระหว่างการปลูกกุหลาบลงดินนะคะ กับ กุหลาบที่อยู่ในกระถาง แบบไหนโตง่ายโตไวเลี้ยงง่ายดูแลง่ายกว่ากันนะคะ นี่เลยจ้า ต้นนี้นะคะ Radio Time เห็นไหมเอ่ยอ่ะให้ดูภาพรวมๆก่อน เห็นอะไรไหมจ้า Radio Time เป็นกึ่งเลื้อยนะคะ ทรงพุ่มกึ่งเลื้อยดอกหอมมาก ให้ดอกเป็นช่อนะคะ แล้วมาดูที่ต้นนี้ค่ะ เทเดน อันนี้คือต้น CPM นะคะ Crown Prince เซต มาการเร็ตมา แต่ว่าตัวย่อเขาคือ CPM นะคะ ดอกเขามีความ หอม สีครีม สีเหลืองครีมนะคะ เขาเป็นกุหลาบเลื้อย ซึ่งอันเนี้ยมีก็เนี่ยอันที่ทำจากคลิปก่อนนะคะ เอามาเลื้อยขึ้นกำแพง ซึ่งก็ภาพรวมคือมีอยากให้เขาอะค่ะ คุมกำแพงอย่างนี้ไปเลย แล้วก็จะแซมด้วย Radio Time สีชมพูนะคะ ทีนี้มาดูความแตกต่างกันนะคะสองต้นนี้เนี่ยต้นนี้กับต้นนี้นะคะ ถูกปลูกในเวลาเดียวกันพร้อมกัน วัสดุปลูกอันนี้ก็คือเป็นวัสดุปลูกทั่วไปที่เราทำกันนะคะ ส่วนอันนี้ลงดินไปเลยจ้ะแม่ เห็นความแตกต่างไหมเอ่ย นี่ ต้นที่ลงดิน แตกยอดเรียบร้อยนะคะ แตกยอดทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ข้างล่างก็แตกจ้า นี่ ต้นขมิ้น <laughs> คือตรงนี้มันเป็นสวนสมุนไพรเก่าเนาะ ขออนุญาตดึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปแย่งอาหาร บอกออก นี่ เต็มเลยเจ้า มันบอกออกกับแม่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยถอนรอบหลัง เนี่ยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตึ๊ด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 ภาพรวม Radio Time นะจ๊ะ ตัดกลับมาที่ CPM ใบเหลือง ไหมเอาเหลืองหนึ่งอ่ะ ก็แตกยอดอยู่นะคะ นี่เห็นไหม แต่น้องมีความแตกช้า มีจะดึงใบแรกออกนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รับแสงเห็นไหม แสงลงมาตรงยอดใหม่เต็มๆนะคะ เขาก็จะมีความเจริญเติบโตได้เร็วกว่า ปกตินะคะเนี่ย ดึงออกเลยจ้า อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าเป็นข้อเปรียบเทียบเลยว่ากุหลาบที่ ลงดินกับกุหลาบที่ลงกระถางนะคะ กุหลาบที่ลงดินมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่า อาจจะด้วยว่าน้องมีอิสระในการ หาอาหารนะคะ หมายถึงรากน้องอะนะคะ เขาก็จะชอนชัยหาอาหารในดินได้ดีกว่า ต้นที่ถูกจำกัดอยู่ในกระถาง ถามว่าเขาโตไหม ก็โตได้ค่ะ ออกดอกได้ดี แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ก็เอาไว้ให้ชมประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มออกดอกค่ะ เดี๋ยวมีจะมารีวิวให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ ก็ลองเอาไป adapt ดูที่บ้านหรือว่าที่พักของตัวเองนะคะ ดูว่า พื้นที่ของเราในการปลูกเขาอะค่ะ มีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมีก็ ไม่ได้บังคับนะคะ ว่าจะต้องปลูกลงดินอย่างเดียว ซึ่งในกระถางแต่ละที่แต่ละต้นในสวนเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายๆต้นที่เขาเจริญเติบโตได้ดี ออกดอกได้สวยไม่แพ้กันนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ลองไปปลูกดูกันนะ หอมขนุนบ่จ้าแม่ อันนี้น่าจะเอาลงได้แล้วใช่ไหมเอ่ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เอามาแชร์ให้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันเช่นเคย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย.